สวัสดีครับ นี่คือรายการโทรทัศน์ครูเพื่อการเรียนรู้และฝึกฝนการใช้งาน Tablet ของเรานะครับ ในตอนที่ 4 นี้นะครับเราจะไปเรียนรู้วิธีการใช้งาน Tablet นะครับว่าปุ่มแล้วก็เครื่องมือต่างๆ ที่อยู่ภายในเครื่องในหน้าจอเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลย มันใช้งานยังไงครับ
เริ่มต้นการใช้จากการชาร์จไฟในเครื่องให้เต็ม จากนั้นกดปุ่มเปิดเครื่องที่ตรงนี้ หน้าจอแรกคือ Lock Screen วิธีการปลดล็อกก็คือใช้นิ้วสัมผัสและลากแบบนี้ สัญลักษณ์สี่เหลี่ยมเล็กๆ ที่ปรากฏอยู่นี้เรียกว่าไอคอน เป็นสัญลักษณ์ของแอป หรือโปรแกรมต่างๆ บนเครื่องนั่นเอง ถ้าหากปัดนิ้วบนหน้าจอไปทางซ้ายหรือขวา จะเป็นการเลื่อนหน้าจอไปยังหน้าต่างๆ เมื่อเปิดแอปขึ้นมาแล้วก็จะเห็นหน้าตาและเครื่องมือคำสั่งต่างๆของแอปนั้น ซึ่งจะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป ในช่องที่ไว้กรอกข้อความ เมื่อเอานิ้วไปสัมผัสที่ช่องนี้ จะมีแป้นพิมพ์เสมือนขึ้นมาให้พิมพ์ข้อความได้ ปุ่มหลักในการทำงานของทุกแอปมี 3 ปุ่มด้วยกันคือ ปุ่ม Back ใช้ในการย้อนกลับไปหน้าก่อนนี้ ปุ่ม Home คือออกจากแอป ย้อนกลับไปหน้าหลัก ปุ่มเมนู คือปุ่มขยายคำสั่งที่ซ่อนอยู่เพิ่มเติม ด้านข้างนี้คือปุ่มเพื่อเพิ่มลดระดับเสียง เมื่อใช้งานเสร็จกดปุ่มล็อก หรือถ้าต้องการปิดเครื่องไปเลย ก็กดปุ่มเปิดเครื่องค้างไว้ แล้วเลือกคำสั่งปิดเครื่องได้เลย
การใช้งานคำสั่งต่างๆนะครับที่อยู่ในแต่ละโปรแกรมหรือแอปพลิเคชัน ซึ่งเรียกกันสั้นๆ ง่ายๆว่าแอปเนี่ยนะครับก็จะช่วยให้คุณมีความเชี่ยวชาญในการทำงานได้มากยิ่งขึ้นนะครับ อย่าลืมฝึก